สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นล่างนะคะ เพิ่มเติมให้อีก2สูตร อาจารย์เคยวางเด่นล่างไปให้แล้วนะคะด้วยกัน2สูตร อันนี้จะมาดูเพิ่มเติมอีก2สูตร มาถึงตรงนี้แล้วก็เป็น EP ที่ 11 นะคะ คลิปนี้จะอยู่ที่ EP 11 จะอยู่ในส่วนของล่างก่อนนะคะ มาดูเด่นล่างนะคะ สูตรที่3 2สูตรนี้อาจารย์วางไปให้แล้วนะ เดี๋ยวเทียบให้ท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาเคลียร์ตัวเลขกันเนาะ3 4 5นะคะ อันนี้จะแบบนับเรียงตัว 3 4 แล้วก็ 5 อันนี้จะเป็นบวก1นะ แล้วบวก1ค่ะ3 4 5 ออกมาที่8 5 ก็ได้ที่เลข5สูตรที่3นี่นะคะ ได้ที่เลข5 1 กับ 2 ผ่านไปแล้วนะ นี่เอา3ได้เลข5อาจารย์จะใส่ก่อนเลข5ต่อไปงวดที่2อาจารย์ทำให้ดู10งวดนะคะ เป็นตัวอย่างเฉยๆนะ8 9 0 8 9 0 ออกมาที่89อันนี้ได้2ตัวเลย89แต้มล่างก็เข้านะคะสำหรับงวดที่แล้วเดี๋ยวอาจารย์แยกไปทำแต้มให้นะแล้วก็เอาตัวเด่นไปดึงนะคะต่อไปงวดที่3 6 7 8นับเรียงตัวนะ6 7แล้วก็8ออกมาที่6 1เข้าที่เลข6นะสูตรที่3นะกำลังดูสูตรที่3อยู่6 1ต่อไปงวดที่4 9 0 1 9 0 1ออกมาที่09อันนี้ก็เข้า2ตัว09 ต่อไปงวดที่5 2 3 4 2 3 4ออก4 3สูตรนี้เดินดีนะคะท่านผู้ชมสังเกตเข้า2ตัวบ่อยเลย4 3งวดที่6 8 9 0 8 9 0ออกที่7 9 7 9ได้เลข9ต่อไปงวดที่7 8 9 0ได้ล็อกเดียวกันนะ8 9 0ออกมาที่7 8ได้เลข8นะต่อไปงวดที่8นะ ได้7 8 9นับเรียงตัวนะคะออก90อันนี้จะเป็นแนวทางเด่นล่าง3สูตรแล้วนะ ต่อไปงวดที่9 7 8 9ล็อกเดียวกัน ออกมาที่7 9 2ตัวอีกนะคะ สูตรนี้ดีนะ2ตัว2ตัวบ่อยหลายๆงวดเลยนะคะ1งวด2งวด3งวด4งวด5งวด4งวด5งวดแล้วงวดที่10 7 9นะ งวดที่10คืองวดที่แล้วนะอาจารย์ทำให้ดูทั้งหมด10งวดนะแล้วงวดที่จะใช้เป็นงวดที่11 5 6 7 5 6 7นะ5 6แล้วก็7ออกมาที่1 7ตัวท้ายนี่เดินดีนะเข้า3งวดติดแล้ว หลังนี่นะ3 9 9 7นี่ ค่ะ แล้วก็มาดูงวดนี้เลยงวดที่11งวดที่11สูตรที่3นะคะ มีสูตรที่1สูตรที่2แล้วก็สูตรที่3 1 2 3หรือจะนับถอยหลังเป็น3 2 1ก็ได้ อาจารย์ทำเป็นนับเรียงตัวไปให้นะคะ7 6 5นะคะ7 6 5 9 8 7อะไรอย่างนี้นับถอยหลังก็ได้หรือนับเดินหน้าก็ได้สำหรับสูตรนี้1 2 3นะโอเค1 2 3เป็นสูตรที่3เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์นะต่อไปนะเรามาดูอีก1สูตรนะคะ1สูตร เริ่มงวดแรกก่อนเลย สูตรที่4แล้วนะ เฉพาะเด่นล่างแบบ3ตัวนี้อาจารย์ให้ทั้งหมด4สูตรนะ4สูตรนี้แล้วตามจริงมีเข้าอีกนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเอาตามนี้ก่อนเอาสูตรที่เราใช้ของงวดที่แล้วก่อนนะคะ ตรง8 5นี่ก็ได้อันนี้ก็นับเรียงตัวเหมือนกัน4 5แล้วก็6อาจารย์จะเขียนห่างเส้นนิดนึงเนาะมันจะได้ดูเป็นล็อกๆไปนะคะ ดูล็อกๆเพราะว่า เดี๋ยวตีให้มันแน่นๆหน่อย เป็นแบ่งเป็นช่องๆนะ เส้นทึบๆหน่อย ดูคัดมาล็อกละตัวล็อกละ2ตัวอะไรได้นะ ขอให้คัดมาแล้วให้มันถูกงวดที่เราจะใช้เนี่ยก็แล้วกัน นี่ค่ะนี่นะ ให้มันเส้นมันเข้มขึ้น4 5 6เนี่ยออก8 5ก็เข้าที่เลข5อันนี้ดูทีเดียวเลยนะเคลียร์ทีเดียวอันนี้ได้ที่เลข5อันนี้ก็ได้ที่เลข5 3 4 5อันนี้4 5 6ได้ที่เลข5นะคะ แล้วคราวนี้เรามาดู2สูตรนี้มี8กับ5เพราะฉะนั้น งวดเนี้ยงวดแรกเนี่ยเราจะได้ถึง2ดาวเลย2ดาวนะก็คือ10หน่วย คือได้8 5ครบเลยนะคะ2ดาว จะมี1ดาวกับ2ดาว ต่อไปเป็นงวดที่2งวดที่2 8 9 0นะ8 9แล้วก็0ออกมาที่8 9เฉพาะสูตรนี้สูตรเดียวก็ได้ครบแล้วนะ8 9ใช่ไหม8กับ9เอาเฉพาะ4สูตรนี้ก็อาจจะสามารถจับ2ตัวล่างได้เลยนะคะก็คือ8 9นี่อันนี้ก็8 9อันนี้ก็8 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 9เพราะฉะนั้นได้8 9 2ดาวงวดที่2มันจะได้ประมาณ1ดาวหรือ2ดาวนะ ขีดเส้นไว้ก่อน โอเค โอเค ต่อไปงวดที่3ลดลงนิดนึง ประมาณนี้นะงวดที่3แหละ5 6 7นะตัวเลขที่อาจารย์คำนวณมาให้ได้5 6 7ออกมาที่6 1ได้เลข6 2สูตรนี้ชนกันที่เลข6อันนี้ได้6ได้6มี1เพิ่มมากับสำหรับสูตรนี้เพราะฉะนั้นตัวเลขทั้งหมดนี้จะได้6 1ได้2ดาว เป็นงวดที่3 ดูซิว่าจะได้2ดาวทุกงวดไหม ต่อไปนะงวดที่4ตรง5 6 7ตรงนี้ออก0 9นะได้0 1 2ออก0 9อันนี้ได้0โอเค0อันนี้ได้9อันนี้ก็ได้2ดาวเหมือนกันโอเค ใครได้ชมสูตรนี้อาจจะจับ2ตัวได้นะคะและอาจจะถูกงวดนี้ด้วยนะ งวดที่5งวดที่5 2 3 4นะเรียงตัวนะ2 3 4ออกมาที่4 3อันนี้ได้ สูตรนี้สูตรเดียวได้4 3เลยอันนี้ก็4 3 4 3ก็4 3นี่2ดาวเลย ยังไม่รวมสูตรที่1กับสูตรที่2ได้3กับ3นะคะเพราะฉะนั้นจะมี4 3ครบ ต่อไป งวดที่6สูตรที่4นะ ตรงที่ออก7 9ได้8 9แล้วก็0ออกมาที่7 9มีเลข7ไหมมีในสูตรที่2เลข7นะ7 9เพราะฉะนั้นได้2ดาว7 9 10หน่วย ต่อไปงวดที่7งวดที่7สูตรนี้นะสูตรที่4ได้7 8 9ออกมาที่7 8สูตรนี้สูตรเดียวได้เลย7 8คือได้2ดาวเลยนะคะ7 8แล้วตรงนี้ได้8ตรงนี้ได้8ตรงนี้ได้8อ้าวสูตรนี้มาช่วยทำให้ได้7 8นะ7 8โอเค ต่อมาสูตรที่8นะคะ8ก็คือ7 8 9แล้วก็ต่อไปด้วย9 0 1ออก9 0อ้าวอันนี้อันเดียวเลยสูตรที่4สูตรเดียวได้2ดาวเลย เพราะฉะนั้น4สูตรนี้ได้2ดาวแน่นอนนะคะ บางสูตรได้9บางสูตรได้0โอเค ตามนี้เลย4สูตรนี้นะ ต่อไป งวดที่9อาจารย์ดูก่อนนะได้อะไร9 0 1แล้วก็5 6 7 5 6 7นะออก7 9เอามี7มี9อยู่2สูตรนี้แล้วอันนี้ได้7 7 9นะ9 0แล้วก็7 9โอเคเลยเนาะ2ดาวเลย 79 79พอ79งวดนี้ แล้วก็มา78 90แล้วก็79ต่อมาก็จะเป็นงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วสรุปนะทั้งหมด10งวดนี่นะ อาจารย์สุ่มคัดเลือกมาให้4สูตรนี้นะ4สูตรนี้ งวดที่เราจะใช้นี่ก็อ้าว ได้เลาะไม่ใช่นะคะงวดที่ออก17นี้ได้5 6 7ก่อน5 6แล้วก็7อันนี้เข้ามาที่เลข7เลข7เลข7อ้าวมีตัวนี้หน่อยที่ได้เลข1เพราะฉะนั้นวันก็เลยได้ ครบนะคะ ครบ ทุกงวดเลยเนาะ17 17โอเคนะ17 7 7 7โอเค ต่อมา งวดที่เราจะใช้นะ มีทั้งหมด4สูตรนะสูตรที่1 9 1 3สูตรที่2 4 6 9สูตรที่3 1 2 3นะแล้วก็สูตรที่4 9 0 1อันนี้นับเรียงตัวนะ9 0 1มีทั้งหมด4สูตรนะข้างล่างที่อาจารย์เขียนด้วยปากกาแดงเนี่ย4สูตรนี่ค่ะสูตร1 2 4สูตรนี้นะ จะได้2ดาวหรือเปล่านะท่านผู้ชม ลองเช็คดู ถ้าเราเทียบล็อกแต่ละล็อก หาตัวชนนะ ตัวที่เยอะที่สุดเลยก็คือเลข9เลข1นะ ลองเทียบดูก่อนนะตัวนี้9 9 9ถ้าเราใช้เลข9มันก็จะมาเหลือ9 1 9 2 9 3ใช่ไหมถ้าเราเอาเลข9นะ ถ้าเรายืน9ก็จะจับล็อกนี้ไม่มีนะก็จะเป็น9 1 9 2 9 3เสียงหมาเห่ามีใครมาบ้านอาจารย์ ขอชะเง้อดูนิด มองไม่เห็นโอเค อ่ะ ถ้าเป็นเลข9นะ9 1 9 2 9 3แล้วถ้าเป็นเลข1 1 1 1 1 1อยู่นี่1อยู่นี่แล้ว1อยู่นี่1ก็จะมีทั้งหมด3สูตร ถ้าเป็นเลข1ถ้าใครชอบเลข1เลข9เลข9เลข9ส่วนนี้ไม่มีเลข9ตัวเดียวก็1 2 3มาใส่ ถ้าเป็นเลข1 1 1 1ใช่ไหม1 1 1มันไม่มีเลข1อยู่ตอนนี้ก็จะเป็น1 4 1 6 1 9 1 4 1 6แล้วก็1 9อันนี้เราไม่ได้ไปตัดจากครบนะตัดจากตัวเลขที่เห็นเนี่ย ถ้าเป็นเลข3 3 ไม่ได้แล้วเนาะเอาตัวที่มี3สูตร4 3 6 1 2ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม0น้อยนะเนี่ยมีอยู่แค่นี้นะคะท่านผู้ชม ตัวเลขที่น่าสนใจนะ ที่มันชนหลายๆตัวก็คือเลข9เราก็เอา9มาตั้ง ตัวแรกนี่เลยเลข9แต่อาจารย์จะไม่ใส่ในนี้นะให้ท่านผู้ชมเลือกเองถ้าเป็นเลข1นะ เลข1ที่แดดขีดแดดใต้นี่ไว้แดดแดดแดด ก็จะเป็นตัวนี้ ก็จะจับได้ทั้งหมด6ชุดนี้91 9 91 92 93 14 16แล้วก็19ลักษณะแบบนี้นะคะ ใครชอบตัวไหนก็ลองคัดเลือกดูนะมีทั้งหมด6ชุด91 92 93 14 16 19โอเค ตามนี้เลย จากช่องนะคะ Me De Channel คำนวณมาให้ คัดลอกสูตรต่างๆที่อาจารย์มีอยู่มาให้ชมกันสูตรทั้งหมดนี้เป็นสูตรเก่าทั้งสิ้นเลยนะคะ ยังมีมากกว่านี้อีกนะแต่ว่าเอามาแค่4สูตรพอนะคะ ตัวไหนที่ท่านผู้ชมชอบ อาจารย์เคยจัดไปให้คือชุดนี้แหละ ชอบนะ93มันต้องติดเลขบังคับล่างนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วบังคับล่างของอาจารย์ระยะทั้งหมด เดี๋ยวดูก่อน65งวดแล้วนะ65 60งวดนี้เป็นงวดที่66งวดที่แล้วอาจารย์ไม่ได้วางให้นะคะสำหรับท่านผู้ชมที่เทคสูตรไปก็จะทราบข้อมูลดีนอกจากท่านผู้ชมคำนวณผิดก็จะอาจจะได้เลขไม่ถูกนะแต่ถ้าใครคำนวณไปแล้วคำนวณถูกต้องก็จะได้ ทั้ง2ตัวนี้เลย1และ7นะคะเข้า2ตัวเลย บางครั้งก็ให้บางครั้งก็ไม่ได้ให้นะคะท่านผู้ชม ให้เท่าที่เวลาพอมีให้ได้นะก็ให้ตามเท่าที่ทำนี้นะคะ ตามนี้เลยเนาะก็อาจารย์ก็ทำมาให้ตามที่ท่านผู้ชม ลองเช็คดูนะคะจากสูตรที่อาจารย์ คำนวณมาให้ทั้งหมด4สูตรนี่ก็มีเลขที่น่าสนใจอยู่ทั้งหมด6ชุดอาจารย์ชอบส่วนตัวที่ชุดเดียวนะคะก็คือ93นะแล้วก็กลับตัวด้วยเป็น39แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะเลือกเอาที่ชอบนะคะแต่ละสูตรนะ สูตรเนี้ย1 2 3นี่ก็ชอบ3แล้วก็ชอบ1แบบนี้นะคะ เอาให้มันครบทุกล็อกก็เคลียร์ให้แบบนี้เลยอาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ